สวัสดีครับเพื่อนๆนักสะสมที่เคารพรักทุกท่านครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Siam Channel นะครับช่องนี้มีแต่เพื่อนครับเพื่อนๆนักสะสมครับวันนี้คลิปนี้ Siam Channel จะมาประกาศนะครับรับซื้อ3เหรียญดังต่อไปนี้มีมากรวยมากนะครับเป็นเหรียญแบบไหนอย่างไรรบกวนเพื่อนๆนิดเดียวครับเพียงแค่ดูคลิปให้จบก็จะขายให้กับ Siam Channel ได้แล้วนะครับวันนี้มีข้อมูลอะไรมาฝากกับเพื่อนๆครับเรามาดูข้อมูลดีๆกันครับ ชมคลิปนี้ขอคนละ1ไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงาน Siam Channel ด้วยนะครับ นี่คือเหรียญแรกนะครับที่เราจะประกาศรับซื้อกับเพื่อนๆในคลิปนี้นะครับใครที่มีเหรียญ1บาทของในหลวงรัชกาลที่10ดูให้ดีครับด้านหน้านั้นจะมีพระบรมรูปของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในรัชกาลที่10ครับด้านหลังนั้นก็นะฮะจะมีตราสัญลักษณ์นะฮะ ประจำพระองค์ของพระองค์ท่านนั่นเองครับจะมีคำว่าประเทศไทยมีพศบอกแล้วก็ด้านล่างบอกราคาคือ1บาทนั่นเองครับเพื่อนๆครับนี่คือเหรียญ1บาทที่เราพบเจอกันในท้องตลาดนั้นจำนวนมากผมต้องบอกไว้เลยแต่เพื่อนๆเชื่อหรือไม่ครับจะมีบางเหรียญบางอย่างบางแบบนั้นที่นักสะสมเขาเล่นหากันและ Siam Channel ประกาศรับซื้อเหรียญละ500บาทนะครับเรามาดูข้อมูลของเหรียญนี้ครับ เพื่อนๆสังเกตดูให้ดีนะครับเหรียญนี้ทำไมถึงมีราคาเป็นเหรียญนะครับ1บาทธรรมดานี่แหละนะครับแต่สิ่งที่แตกต่างจากเหรียญทั่วไปนั้นเพื่อนๆสังเกตดูครับด้านหน้ากับด้านหลังนั้นตรงขึ้นทิศทางเดียวกันครับเรียกกันในกลุ่มนักสะสมว่าพระเศียรตรงนั่นเองนะครับหากใครพบเจอลักษณะแบบนี้นะฮะสามารถส่งมาประเมินราคากับทางช่อง Siam Channel ของเราได้นะครับสภาพสวยๆซื้อกันเหรียญละ500บาทเลยทีเดียวครับเรามาดูกันต่อในส่วนของข้อมูลของเหรียญที่2ที่เราจะพูดถึงกับเพื่อนๆครับแน่นอนครับในส่วนของเหรียญนี้นะครับเราเป็นที่ต้องการของ Siam Channel เลยทีเดียวนะครับเนื่องจากว่าเรามีการค้นพบนะครับเหรียญลักษณะพิเศษนะครับคือเหรียญ1บาทของในหลวงรัชกาลที่10องค์ปัจจุบันครับด้านหน้านั้นจะมีพระบรมรูปของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในรัชกาลที่10ครับมีข้อความว่ามหาวชิราลงกรณ์นะครับแล้วเขียนคำว่ารัชกาลที่10อยู่ด้านหน้านะครับด้านหลังเป็นแบบไหนเหรียญนี้ครับด้านหลังนั้นก็จะดูเหมือนเหรียญ1บาททั่วไปเลยนี่ครับคืออยู่ตรงกลางนั้นจะมีนะครับพระปรมาภิไธยย่อของพระองค์ท่านนะครับแล้วก็เป็นตราสัญลักษณ์ประจำพระองค์ของในหลวงรัชกาลที่10นั่นเองครับมีคำว่าประเทศไทยมีพศบอกด้านล่างบอกราคาครับคือ1บาทครับแต่สิ่งที่แตกต่างเหรียญนี้จะประกาศรับซื้อในราคาเหรียญละ 1,000 บาทในขณะนี้นะครับคือเป็นเนื้อทองเหลืองนั่นเองครับเหรียญนี้เป็นเนื้อทองเหลืองและมีการค้นพบจริงๆจากนักสะสมผู้ชมทางบ้านนะครับเนื่องจากว่านะครับเหรียญนี้ก็มีเพื่อนๆนั้นส่งมาประเมินราคากับทางช่องของเรานะครับแต่ตกลงราคากันไม่ได้ครับเพราะฉะนั้น Siam Channel ประกาศรับซื้อเหรียญนี้ในราคาเหรียญละ 1,000 บาทนะครับใครที่ พบเจอนะครับในส่วนของเหรียญ1บาทนะครับของในหลวงรัชกาลที่10นะครับซึ่งเป็นสีทองเหลืองเท่านั้นนะครับมากันต่อที่เหรียญที่3นะครับที่เราจะพูดคุยกันครับนั่นคือเหรียญ2บาทครับเหรียญ2บาทสีเงินเนี่ยถือว่าเป็นกระแสที่มาแรงมากๆครับหลายคนนั้นก็เก็บสะสมกันไว้นะครับเนื่องจากว่าตามท้องตลาดนั้นก็จะไม่ค่อยพบเจอกันแล้วนั่นเองครับเหรียญ2บาทที่เราจะพูดถึงครับคือด้านหน้านั้นจะมีพระบรมรูปของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในรัชกาลที่9นี้ครับ ฝั่งซ้ายมือนั้นจะเขียนคำว่าภูมิพลอดุลยเดชฝั่งขวานั้นเขียนคำว่ารัชกาลที่9ครับด้านหลังเป็นแบบไหนนะครับด้านหลังนั้นเป็นวัดภูเขาทองนะครับแต่เหรียญ2บาทที่เราจะพูดถึงกับเพื่อนๆนั้นนะครับมีด้วยกันทั้งหมดนั้น3พ.ศ.ด้วยกันครับนะครับมีตั้งแต่ปี 2548 นะครับ 2549 และปี 2550 ครับว่ากันว่า3เหรียญนี้พ.ศ.ที่หายากที่สุดนั้นคือปีพ.ศ. 2550 ครับเนื่องจากว่านะครับมีการนะครับเก็บกลับคืนนะฮะ ในเรื่องของเหรียญ2บาทนะครับเมื่อก่อนนั้นนะครับเหรียญ2บาทรุ่นนี้จะดูคล้ายๆและไม้คล้ายคลึงกับเหรียญ1บาททำให้การจับจ่ายใช้สอยในการแลกเปลี่ยนในชีวิตประจำวันนั้นนะครับค่อนข้างที่จะฝืดเคืองและก็สับสนกันพ่อค้าแม่ค้าก็ทอนผิดกันจนบางท่านนั้นนะครับได้นำเมจิกนะฮะมาเขียนใส่ในรูปเหรียญว่า2บาทนั่นเองครับเกิดความสับสนจึงไม่ปล่อยออกมาเพิ่มเติมนั่นเองครับจึงมีการเรียกเก็บกลับคืนนะครับแต่ปี 2550 นั้นเป็นปีสุดท้ายนะครับจึงทำให้เหรียญปี 2550 นั้นหายากนั่นเองครับเพื่อนๆครับนี่คือ3เหรียญที่เราจะพูดถึงในเรื่องของเหรียญสีเงินครับแต่วันนี้ครับเพื่อนๆครับ Siam Channel นั้นจะประกาศรับซื้อเหรียญละ 2,000 บาทครับเป็นรูปลักษณ์แบบไหนเพื่อนๆดูคลิปนี้ให้ดีครับ นี่คือเหรียญที่เราจะประกาศรับซื้อกับเพื่อนๆนะครับเพื่อนๆครับดูให้ดีครับผมสังเกตให้ดีใครมีเหรียญ2บาทสีเงินนะฮะเหรียญละ 2,000 บาทนะครับจาก Siam Channel นะครับสังเกตดูดีๆครับสังเกตดูง่ายๆนะฮะขายได้เลยนะครับคือด้านหน้านั้นจะตรงขึ้นนะครับพระบรมรูปของพระองค์ท่านนั้นจะตรงขึ้นตามแบบในคลิปเลยนะครับแต่ว่าด้านหลังนั้นนะฮะที่เป็นภูเขาทองนั้นชี้ขึ้นตรงทางเดียวกันครับขึ้นทิศทางเดียวกันเลยนะครับนะฮะถ้าเจอแบบนี้นะครับเหรียญละ 2,000 บาท Siam Channel จ่ายสดทันทีครับถ้าเกิดว่าใครหาเจอนะครับเรียกกันในกลุ่มนักสะสมว่าพระเศียรตรงนั่นเองนะครับต้องบอกไว้เลยว่าเป็นเหรียญที่กระแสมาแรงมากๆเลยนะครับคือเหรียญพระเศียรตรงในเหรียญ2บาทสีเงินนั่นเองนะครับหากใครพบเจอแบบนี้ส่งมาประเมินราคากับทางช่อง Siam Channel ได้เลยครับเพื่อนๆครับในส่วนของเหรียญ2บาทที่เราจะพูดถึงดังต่อไปนี้เราจะประกาศรับซื้อกับเพื่อนๆในราคาเหรียญละ 10,000 บาทครับเพราะฉะนั้นนะครับเพื่อนๆครับดูคลิปนี้ให้ละเอียดนะครับมาดูข้อมูลของเหรียญ 10,000 บาทที่เราจะประกาศรับซื้อกับเพื่อนๆนะครับมาดูด้านหน้ากันก่อนครับ นี่คือด้านหน้าของเหรียญที่เราจะพูดถึงกับเพื่อนๆนะครับดูกันง่ายๆเลยนะครับด้านหน้านั้นจะมีพระบรมรูปของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชในรัชกาลที่ 9 ครับมีข้อความฝั่งซ้ายเป็นพระนามของพระองค์ท่านคือภูมิพลอดุลยเดชครับฝั่งขวานั้นเขียนคำว่ารัชกาลที่ 9 นั่นเองครับเหรียญรุ่นนี้มีไข่ปลาอยู่ล้อมรอบนะฮะจุดไข่ปลานะครับสังเกตดูง่ายๆเลยนะครับส่วนด้านหลังเป็นแบบไหนที่เราจะพูดถึงครับนี่คือด้านหลังของเหรียญราคา 10,000 บาท ที่เราจะประกาศรับซื้อกับเพื่อนๆในขณะนี้นะครับและหลังนั้นก็ดูเป็นปกติทุกอย่างครับมีวัดภูเขาทองนะฮะหรือว่าวัดสระเกศนั่นเองครับอยู่ด้านหลังนะครับอยู่ตรงกลางเหรียญนะครับฝั่งซ้ายนั้นเขียนคำว่าประเทศไทยฝั่งขวานั้นเขียนพศบอกคือพศ 2550 นะครับและล่างบอกราคาก็คือ2บาทครับสิ่งที่เราจะประกาศรับซื้อกับเพื่อนๆเพื่อนๆสังเกตดูให้ดีสิครับ ว่าเราซื้อเพราะจุดอะไรนะครับนั่นก็คือปี 2550 นั้นที่เราพบเจอในท้องตลาดที่มากมายก่ายกองนั้นเพื่อนๆเชื่อหรือไม่ครับเราเจอเฉพาะสีเงินนะฮะแต่เหรียญนี้เป็นทองเหลืองครับนะฮะเป็นสีทองเหลืองนะครับเป็นเนื้อทองเหลืองนะฮะใครพบเจอนะครับในส่วนของเหรียญ2บาทปี 2550 ซึ่งเป็นสีทองเหลืองแล้วแม่เหล็กดูดไม่ติดนะครับถ้าดูดติดนั้นแสดงว่าโดนชุบมาครับ Siam Channel ดูออกนั่นเองครับถ้าเกิดว่าใครพบเจอนะครับในส่วนของเหรียญ2บาทสีทองเหลืองปี 2550 แม่เหล็กดูดไม่ติด Siam Channel ยินดีรับซื้อเหรียญละ 10,000 บาทครับเพื่อนๆครับ เป็นอย่างไรกันบ้างครับเพื่อนๆครับ3เหรียญที่เราพูดคุยกันนะครับเพื่อนๆครับใครมีก็สามารถส่งมาแล้วก็ add ไลน์ ID มาได้ที่นี่ครับนี่คือ Line ID ของช่อง Siam Channel ของเราครับสามารถติดต่อได้แน่นอนนะครับมีด้วยกันทั้งหมดนั้น3 Line ID ด้วยกันนะครับ Line ด้านบนนั้นเป็นสยาม 4466 นั้นตอบสดกับเพื่อนๆพูดคุยกับ Siam Channel ได้เลยนะครับแล้วก็ส่วน Line ด้านล่างนั้นเป็น Line แอดตอบกลับอัตโนมัติหากของท่านไม่ตรงสเปคที่เราต้องการนะครับหรือไม่ใช่สิ่งที่มีราคาให้ขออนุญาตไม่ได้ตอบกลับนะครับแล้วก็มี QR code นะครับให้กับเพื่อนๆนั้นยิงติดต่อ Siam Channel มาได้นะครับใครที่พบเจอเหรียญที่เราพูดคุยกันสักครู่นี้นะครับอยากขายเหรียญได้อยากขายได้จริงขอความกรุณาดูคลิปให้จบครับขอกราบขอบพระคุณทุกท่านนะครับที่เกียรติติดตามรับชมช่อง Siam Channel ของเราขอกราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงครับเพื่อนๆครับที่กดติดตามกดกระดิ่งกด Subscribe เพื่อไม่ให้ท่านพลาดในคลิปใหม่ๆในการอัปเดตข่าวสารเกี่ยวกับเหรียญธนบัตรทุกชนิดนะครับกับ Siam Channel ช่องนี้มีแต่เพื่อนครับสำหรับคลิปนี้คงต้องลากันไปก่อนนะครับเอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าขอกราบขอบพระคุณและสวัสดีครับ